สวัสดีครับผมมาครับวันนี้พบกับช่องเฮียหมีพาเฮงอีกแล้วนะทุกคนนะเออมาวันนี้ผมจะพามาเล่นเกมวัวทองนะทุกคนนะเออหรือวัวแห่งโชคลาภนั่นเองนะทุกคนนะเออนะวันนี้ผมมากับงบหกร้อยสามสิบบาทนะมากับ bet สี่สิบนะทุกคนนะเออมาเทอร์โบเหมือนเดิมรอบนี้หมุนอัตโนมัติแค่สิบพอก่อนนะทุกคนนะเออน่ะมาดิดอกแรกมาก็ได้เลยวายมาสะสมโอเคได้หนูอุ้ยนี่ไงถุงเงินมาแล้วโอ้โหนี่ไงประทัดมาอีกโอเคเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆเข้าอีกไหมนี่ไงล่ะอั่งเปามาอีกแล้วโอ้โห วายมาโอเคนี่ไงล่ะโอ้ยอุ้ยวายอีกแล้ววายอีกแล้วอุ้ยได้อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนนะอู้มันแตกดีอยู่นะนี่ไงล่ะโอ้ส้มมาอีกโอเควายนี่ไงอั่งเปาอู้ได้มาร้อยยี่เลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะเออน่ะมาอีกแล้วอั่งเปาอุ้ยอั่งเปาเข้าบ่อยอุ้ยวาย อุ้ยได้เท่าไหร่อู้ได้มาพันสองเลยนะทุกคนนะเออของจริงว่ะเฮ้ยนี่ไงล่ะโอ้ จากงบแค่ห้าหกร้อยนะได้มาพันกว่าแล้วนะตอนนี้ทุกคนนะเออ มาดิขอเรื่อยๆเลยขอเรื่อยๆเลย โอ้ยเริ่มเงียบแล้วว่ะทุกคนมันเริ่มเงียบแล้วนะเฮ้ยเพิ่มไปดิเออนะเอาสักเท่าไหร่ดีเอาสักเท่าไหร่ร้อยยี่นี่แหละทุกกันเออนะมาดิเออนะนี่ไงล่ะประทัดมาอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยนี่ไงล่ะถุงเงินมาอีกโอเค เฮ้ยวายโอ้ยเฮ้ยวายมาเออนี่ไงล่ะโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วเท่าไหร่ได้เท่าไหร่โอ้ได้มาสามพันหกเลยนะทุกคนนะเออนี่แหละ bet ร้อยยี่โอ้โหแตกทีก็บึ้มบั้มอย่างนี้เลยนะทุกคนนะนี่ไงล่ะวายมาดิเออ มาอีกมาอีก มาอีกไหมมาอีกไหม โอ้นี่ไงล่ะโอ้ยเงินรางวัลมาอีกแล้วโอ้ได้มาอีกสองพันสี่เลยนะทุกคนนะเออนะตอนนี้เงินโอ้โหหกพันแล้วนะทุกคนนะโอ้ได้เยอะนี่ไงล่ะโอ้เต็มจออุ้ยอุ้ยเงินรางวัลก้อนโตได้เท่าไหร่โอ้ยหมื่นสองเลยนะทุกคนนะเออโอ้ได้เยอะมากเลยนะดอกนี้นะโอ้โหคุ้มนะโอ้งบแค่ห้าหกร้อยนะแตกมันหมื่นเลยนะได้มาหมื่นเจ็ดแล้วนะตอนนี้นะทุกคนนะเออยังไม่สะใจนะทุกคนนะเออเพิ่ม bet เป็นสองร้อยไปเลยนะเออนะยังไม่สะใจนะแค่นี้ยังไม่สะใจนะเอาอีกนะจะเอาอีกเออนะมาดิประทัดมาอีก อืม อุ้ยวายมาโอเคสะสมวายไปวายมาอีกแล้วโอเคยังได้อยู่ไม่เป็นไรได้น้อยได้มากก็ยังได้นะทุกคนนะเออประทัดมาดิอุ้ยเอ้ยส้มมาโอเคเฮ้ยโอ้โหเต็มจอไปดิได้เจ็ดร้อยโอเค นี่ไงล่ะอั่งเปามาอีกได้สี่ร้อยไปเลยนี่ไงส้มอีกแล้วโอ้โหวายมาดิเออสะสมวายไปสะสมไปเรื่อยๆนะเราจะได้ร่างวัวทองมานะทุกโอ้โหถ้าถ้าถ้าร่างวัวทองมานี่จะบึ้มบั้มมากเลยนะทุกคนนะเออมามาลุ้นกันต่อ โอเคสะสมไปสะสมไปเรื่อยๆนี่ไงล่ะส้มเข้าอีกแล้วโอเค โอ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าว่ามันเข้านี่ไงล่ะโอ้ยวัวทองมาแล้วทุกคนวัวทองมาแล้วอุ้ย เฮ้ยขอรางวัลใหญ่นะขอรางวัลถ้ารางวัลนี้แตกผมพอเลยนะทุกคนนะเฮ้ยประทัดมาไหม โอเค ยังไม่ใช่ประทัดนะทุกคนนะคิดว่าประทัดเข้าอุ้ยส้มไหมส้มไหม ขอให้ไม่ใช่ส้มเถอะขอให้เป็นพวกประเภทเงินถุงเงินหรืออะไรก็ช่างนะขอเป็นพวกนั้นจะได้แตกหนักๆนะทุกคนนะเฮ้ยส้มหรือเปล่าส้มหรือเปล่าใช่ส้มไหม โอ้โหได้น้อยจังว่า ได้ห้าร้อยเองนะทุกคนนะโอ้ผมคิดว่าผมจะได้เลิกเล่นแล้วนะทุกคนนะโอ้จะโคตรเสียดายมาดิ ไม่เป็นไรมาโต้ยอุ้ยอย่าบอกนะว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหได้ลุ้นอีกแล้วรอบนี้ขอแบบบึ้มบึ้มนะทุกคนนะเออถ้าได้บึ้มบึ้มก็พอเลยนะเออเมื่อกี้มันได้แค่ห้าร้อยเองนะทุกคนนะมันไม่บึ้มเท่าไหร่นะนี่ดอกนี้ดิถ้าได้บึ้มมาผมพอเลยนะทุกคนนะเอ้ยโอเค เฮ้ยได้เท่าไหร่วะ โอ้โห โอ้ได้มาหมื่นห้านะทุกคนนะโอ้แค่นี้ก็พอแล้วทุกคนนะเอออย่าไปโลภมากนะงบแค่ห้าร้อยหกร้อยเองนะเออตอนนี้แตกมาหมื่นห้านะคุณทุกคนอืม คุ้มกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะทุกคนนะเออถ้าใครสนใจนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะทุกคนนะถ้าใครอยากลองเล่นเกมวัวทองนะเออนะแอดทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนนะไปกดติดตามกดแบบ add ไลน์มาได้นะแอดมินแอดมินพร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคนนะเออถ้าใครสนใจนะ add มาได้เลยนะทุกคนนะ add ไลน์มาแล้วก็ฝากติดตามช่องสล็อตคอยด้วยนะทุกคนนะเออเราจะมีการไลฟ์สดสล็อตประมาณบ่ายสองของทุกๆวันเลยนะทุกคนนะไปกดติดตามกันไว้นะทุกคนนะงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ